ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆชนิดราคาอีกหลายๆรูปแบบนะครับ มาบอกมาเล่ากับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับ เพราะว่าก่อนเราจะเก็บสะสมเหรียญหรือว่าก่อนการซื้อการขายครับเราก็ต้องมีข้อมูลกันก่อนนะครับว่าเหรียญแบบไหนนะครับที่เขาต้องการซื้อและเหรียญแบบไหนที่เราจะขายได้และเหรียญแบบไหนที่น่าเก็บนะครับทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลส่วนนี้มาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับไว้คอยเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเก็บสะสมเหรียญ นั้นเช่นเคยนะครับก็ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับดูคลิปเราไปช้าๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันดูคลิปให้จบนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ได้นำเสนออีกหนึ่งเหรียญนะครับที่บอกว่ามีกระแสกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่ว่ามีราคาถึงหลักพันนะครับว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้ทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลส่วนนี้มาฝากกันนะครับนี่นะครับเหรียญสองบาทนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระธาตุวัดสะเกษนะครับนี่นะครับ หรือพระธาตุภูเขาทองนั่นแหละครับถ้าเหรียญปกติก็ด้านหน้ากับด้านหลังก็จะ ขึ้นคนละทางกันนะครับนั่นก็คือเป็นเหรียญปกตินะครับที่ว่าใช้หมุนเวียนกันในระบบหมุนเวียนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหัวขึ้นด้านก้อยก็ต้องลงอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนตามตลาดทั่วไปนี่นะครับตามระบบหมุนเวียนซื้อขายนะครับ ก็ยังจะไม่มีราคานะครับหรือราคามีก็ยังไม่สูงนะครับแต่ที่เหรียญที่เขาหากันนั้นจะเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเหรียญที่เขาหากันนั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญอย่างที่จะนำเสนอนี้นะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ ก็เป็นเหรียญนี่แหละครับด้านหน้านะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นมาดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับด้านหลัง ของเหรียญก็ต้องหมุนขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือด้านหน้าด้านหลังนะครับขึ้นทางเดียวกันนะครับเหรียญตรงอะไรประมาณนั้นนะครับเหรียญอย่างนี้มีราคาถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ยครับดูดีๆนะครับตามลูกศรชี้นะครับถ้าเหรียญอย่างนี้ไม่ว่าพศไหนนะครับถ้าเป็นชนิดราคาสองบาทนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพศไหนก็ช่างนะครับไม่สำคัญนะครับดูที่ด้านหน้าด้านหลังนะครับถ้าขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกติและก็มีราคาถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่นักสะสมเขาตามหากันนะครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติด้านหน้าด้านหลังนั้นขึ้นสลับกันนั้นไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับแต่ว่าก็มีราคาอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับสามารถใช้ จ่ายซื้อขายได้ตามปกตินะครับซื้อของอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าด้านหน้าด้านหลังขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้นะครับอย่างที่หมุนให้ดูนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้ากับด้านหลังอย่างนี้ครับดูดีๆนะครับนี่นะครับดูตามลูกศรเลยนะครับจะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับหรือก็แล้วแต่ว่าร้านซื้อขายนะครับจะตกลงราคาก็อาจจะอยู่ขึ้นอยู่กับเก่าใหม่ก็ได้นะครับนี่นะครับด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับหรือจะเขียงจะเอียงก็ได้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกตินั่นแหละครับมีราคานะครับแต่ว่าถ้าด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้นะครับนี่ครับอย่างที่เห็นลูกศรชี้อยู่นี้นะครับ ราคาเขาวางไว้ถึง หนึ่งพัน บาทหรืออาจจะสูงกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญสวยงามนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เขาตามหากันนะครับแล้วก็มีราคากับชนิดราคาสองบาทนะครับก็พยายามดูนะครับทุกพศนะครับทุกพศนะครับถ้าเป็นสีทองอย่างนี้นะครับสีทองนะครับแบบนี้นะครับด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญผิดปกติจากการผลิตนะครับ นี่แหละครับเหรียญแบบนี้นะครับมีราคาสูงนะครับ ก็นำมาฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆเหรียญที่จะนำมาบอก ให้กับพี่ๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับการซื้อขายเหรียญนั้นทุกวันนี้สามารถซื้อขายกันทางออนไลน์ได้นะครับถ่ายรูปเหรียญของเราโพสต์ลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ขายดีนะครับหรือตามเพจ Facebook ต่างๆก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราโพสต์ลงฝากซื้อฝากขายกันได้เลยนะครับก็แนะนำมาฝากกันไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม